การปลูกชะอมในเข่งสามารถที่จะยกเคลื่อนย้ายได้ง่าย ดูแลเรื่องวัชพืช เรื่องปุ๋ย เรื่องแมลงศัตรูพืชเนี่ยได้ง่ายขึ้น มีการเจริญเติบโตที่ดีทำให้เราเก็บชะอมมารับประทานได้ทั้งปี วิธีการทำนะครับ เตรียมดินใส่เข่งมาเรียบร้อยโรยดินทำเป็นหลุมปลูกรากของต้นกล้านะครับ มีความสมบูรณ์แล้ว สามารถที่จะนำลงมาปลูกได้ ในการกลบดินนะครับ เราควรที่จะกลบให้ถึงบริเวณดินเดิม เมื่อเราปลูกเสร็จแล้วเราก็รดน้ำให้ชุ่ม สามารถที่จะวางไว้กลางแจ้งได้เลย ควรที่จะรดน้ำทุกวันหรือวันเว้นวันสำหรับวิธีการให้ปุ๋ยนะครับ เราสามารถที่จะให้ปุ๋ยได้ทันที ปลูกไปแล้วประมาณ 3 เดือนเนี่ยเราสามารถที่จะเก็บผลผลิตได้ เมื่อเราตัดแต่งกิ่งไปเรื่อยๆ เขาจะให้ยอดให้ผลผลิตได้เยอะขึ้น ปริมาณของผลผลิตเนี่ยมันจะขึ้นอยู่กับการให้ปุ๋ยการพรวนดิน การปลูกชะอมในเข่งนะครับสามารถที่จะอยู่ได้หลายปี แล้วก็ชะอมเองเนี่ยประกอบอาหารได้หลายเมนู ไม่ว่าจะเป็นไข่เจียวชะอม แกงส้มชะอมไข่ การปลูกชะอมในเข่งเนี่ยยังสามารถที่จะตัดแต่งให้สวยงามเพื่อเพิ่มความสวยงามให้กับบริเวณบ้านทำเป็นไม้ประดับได้เป็นอย่างดีสำหรับเทคนิคการปลูกชะอมในเข่งเทคนิคนี้รับรองว่าได้ผลแน่นอนครับ สวัสดีครับผมนิติดวงวันทองครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาแนะนำเทคนิคการปลูกชะอมในเข่งชะอมเนี่ยถือว่าเป็นผักที่มีคุณค่าทางอาหารสูงนะครับแล้วก็เป็นผักเศรษฐกิจอีกชนิดหนึ่งมีการซื้อขายกันในตลาดค่อนข้างที่จะมากสำหรับคนที่ปลูกไว้รับประทานเองนะครับอาจจะมีคนละเข่ง2เข่งก็สามารถที่จะเก็บไปรับประทานได้ สำหรับอุปกรณ์ที่เราต้องเตรียมนะครับสิ่งแรกเลยก็คือเข่งที่มีเส้นผ่าศูนย์กลาง 15 นิ้วเข่งที่เราเลือกมาเนี่ยจะต้องมีรูระบายน้ำเพื่อที่จะไม่ให้รากของชะอมเนี่ยเน่าดินปลูกเนี่ยเราก็เตรียมใส่เข่งมาต้นพันธุ์ต้นนี้เราก็ได้มาจากการชำกิ่งถ้าเกิดไม่มีต้นที่เพาะไว้แล้วเราสามารถที่จะนำเอาท่อนพันธุ์หรือตัดเอากิ่งมาชำในเข่งได้เลย วิธีการทำนะครับขั้นตอนแรกเมื่อเราเตรียมดินใส่เข่งมาเรียบร้อยเราก็จะโกยดินเพื่อที่จะทำเป็นหลุมปลูกจากนั้นให้เราเตรียมต้นกล้าชะอมดูรากของต้นกล้าในการกลบดินนะครับเราควรที่จะกลบให้ถึงเฉพาะบริเวณดินเดิมหรือเกินขึ้นมาก็ไม่ควรจะเกิน1เซนนะครับสำหรับเข่งขนาดนี้นะครับเข่งเบอร์15เนี่ยเราควรที่จะปลูก1ต้นถ้าเกิดเราปลูกเยอะกว่านี้นะครับรากเขาจะแน่นเร็วมากหลังจากนั้นเราค่อยแต่งกิ่งเมื่อเราปลูกเสร็จแล้วเราก็รดน้ำให้ชุ่มนะครับ การดูแลรักษาถ้าเกิดเราปลูกจากต้นที่เราผ่านการชำมาแล้วต้นนี้ก็สามารถที่จะเจริญเติบโตได้จากต่อเนื่องนะครับแล้วก็สามารถที่จะตั้งกลางแดดได้เลยส่วนคนที่ปลูกจากกิ่งตอนหรือจะเป็นตัดท่อนพันธุ์มาเราควรที่จะเก็บไว้ในร่มส่วนตัวที่ปลูกจากต้นพันธุ์สามารถที่จะวางไว้กลางแจ้งได้เลยควรที่จะรดน้ำทุกวันหรือวันเว้นวันสำหรับวิธีการให้ปุ๋ยนะครับเราสามารถที่จะให้ปุ๋ยได้ทันทีไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยคอกปุ๋ยมูลสัตว์ต่างๆนะครับเป็นปุ๋ยหมักเราก็สามารถที่จะให้ได้รวมไปถึงปุ๋ยน้ำหมักปุ๋ยเคมีเราก็ให้ได้ทันทีส่วนต้นที่เราปลูกจากกิ่งตอนเราควรที่จะให้เขามีรากที่สมบูรณ์ก่อนประมาณ1เดือนเราค่อยให้ปุ๋ยปลูกไปแล้วประมาณ3เดือนเนี่ยเราสามารถที่จะเก็บผลผลิตได้ในช่วงแรกเนี่ยอาจจะยังมียอดไม่เยอะนะครับต้นยังไม่โตแต่หลังจาก3เดือนไปแล้วนะครับเขาจะสามารถที่จะให้ยอดให้ผลผลิตได้เยอะขึ้นการปลูกชะอมในเข่งนะครับสามารถที่จะอยู่ได้หลายปีเหมือนกันแล้วก็ความสมบูรณ์ของยอดของใบปริมาณของผลผลิตเนี่ยมันจะขึ้นอยู่กับการให้ปุ๋ยการพรวนดินนะครับ สำหรับท่านผู้ชมที่ชมรายการอยู่นะครับสำหรับเทคนิคการปลูกชะอมในเข่งเนี่ยจะเหมาะสำหรับคนที่มีพื้นที่น้อย แต่มีความชื่นชอบในเรื่องของการบริโภคชะอม สามารถที่จะนำไปประกอบอาหารได้หลายเมนู ไม่ว่าจะเป็นไข่เจียวชะอม แกงส้มชะอมไข่การปลูกในเข่งเนี่ยจะทำให้เราดูแลได้ง่าย สามารถที่จะทำเป็นผักอินทรีย์เอาไว้รับประทาน ยังสามารถที่จะตัดแต่งให้สวยงามเพื่อทำเป็นไม้ประดับได้เป็นอย่างดีสำหรับเทคนิคการปลูกชะอมในเข่งเทคนิคนี้รับรองว่าได้ผลแน่นอนครับ